นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ กับค่าตัวที่แพงกว่า สาม ล้านบาท Harley-Davidson CVO Road Glide ST มอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า รถรุ่นนี้คือรถที่เฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของมอเตอร์ไซค์ตระกูล CVO Custom Vehicle Operation มันเป็นรถ bagger ที่แรงที่สุดเร็วที่สุด และก็ทรงพลังมากที่สุดเท่าที่ Harley-Davidson เคยทำมาแล้ว น้ำหนักตัวของมันเบากว่า CVO Road Glide ตัวปกติถึง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลกรัม จากการใช้วัสดุคาร์บอนในหลาย ๆ ส่วนได้แก่บังโคลนหน้าคอนโซลตัวถัง ฝาครอบท่อไอเสีย แล้วก็ฝาครอบที่นั่ง มันยังโดดเด่นด้วยระบบ Infotainment Skyline โอ เอส ที่จะทำงานผ่านหน้าจอสี ที เอฟ ที แบบสัมผัสได้ ถ่ายทอดกำลังเสียงด้วยชุดเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Rockford Fosgate Stage ทู ขนาด หกจุดห้า นิ้ว และยังมี Amplifier RMS ห้าร้อย วัตต์สำหรับขุมกำลังหัวใจของมันครับ เป็นเครื่องยนต์ Milwaukee แปด วี วี ที หนึ่งสองหนึ่ง High Output ที่จะมีความจุ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี แต่ว่ามีการปรับแต่งเพิ่มเติม ให้มันมีพละกำลังที่มากกว่าปกติ ซึ่งเราสังเกตได้จากตัวฝาสูบทางด้านบน จะเป็นสีแดง แล้วก็มาพร้อมกับท่อไอเสียแต่งจาก Screaming Eagle Extreme โฟร์ Titanium ราคาค่าตัว สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท